ปฏิบัติการสังหาร
ปะทะจู่โจม ปะทะศัตรู เราถูกโจมตี พวกเราดับไปแล้ว ย้ำพวกเราดับแล้ว ยัดระเบิดแล้ว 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 ดับไปหนึ่ง พวกเราถูกโจมตี ยัดระเบิดแล้ว โหลดกระสุน สังหารไปหนึ่ง ระเบิด ขว้างระเบิดไปแล้ว สังหารไปหนึ่ง กันด้วย ปะทะ ปะทะ กำจัดไปหนึ่ง โหลดกระสุน โหลดกระสุน ถูกโจมตี สังหารไปหนึ่ง ศัตรูถูกโจม กำจัดไปด้วยหนึ่ง ปะทะถูกโจม ปะทะสังหารไปหนึ่งคุ้มกันด้วยโหลดกระสุนคุ้มกันด้วย โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย ยัดระเบิดแล้ว พวกเราถูกสังหารไปหนึ่ง ยัดระเบิดแล้ว พวกเราดับไปหนึ่ง จม ยัดระเบิดแล้ว ระเบิดหาที่กำบัง วางระเบิดไปแล้ว วางระเบิดไปแล้ว โจมตี หายไป พวกเราดับไปหนึ่ง สังหารไปหนึ่งโหลดกระสุนคุ้มกันด้วย พวกเราถูกโจมตี ปะทะศัตรูปะทะกำจัดไปหนึ่ง กำจัดไปหนึ่งกำจัดไปหนึ่ง ปะทะ ระเบิดไปหนึ่ง ปะทะศัตรูจม ยัดระเบิดแล้ว พวกเราถูกโจมตีกำจัดไปหนึ่ง ปะทะศัตรู โหลดกระสุนคุ้มกันปะทะ ปะทะ พวกเราถูกโจมตีเราดับไปแล้วยับปะทะศัตรูโจม วางระเบิดไปแล้ว
พวกเราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
วางระเบิดไปแล้ว